สวัสดีครับกระผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคนไทโคกกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลากลางบ้านบ้านสองคอนหมู่ห้า ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิงประเพณีบุญเดือนสาม บุญคุณล้าน บุญกลุ่มเขาใหญ่ บุญเขาจีอีกนะครับเป็นบุญเขาจีนะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นมือ เดือนสามออกมาสามคำนะครับ นะฮะ ก็ เป็นประเพณีเอาฝุ่นใส่หน้านะครับเอาฝุ่นใส่หน้ามื้อนี้ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาพาทำพาเฮ็ด ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมเด้อครับ ครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บริเวณศาลากลางบ้าน บ้านสองคอนครับ มีพี่น้อง มาร่วมทำบุญตักบาตรหลายครับมื้อนี้ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายใน ครัวนะครับแม่ครัวกำลังจัดเตรียมถาดพระเข่า เพื่อที่จะถวายพระ นะครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง แนวอยากแนวกินหลายครับ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เขากี้ก็หลายได้ครับพี่น้องเขากี้ พี่น้องซอยกันทำบุญตักบาตรนะครับตอนนี้พระเพิ่นกะ พร้อมนะครับตอนนี้นะฮะกำลัง เทศน์นะครับ จะน้อยก็เป็นการยกพระเข่านะครับ ยกพระเข่าไปถวายพระเพิ่น กำลังเตรียมพระเข่าครับพี่น้องครับ ครับนี่คือข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้านะครับ ที่พี่น้อง ที่มาบริจาคตามกำลังศรัทธาครับ นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องเซ่นไหว้ครับเป็นกระทงสามเหลี่ยมนะครับ กระทงสามเหลี่ยม ก็สิมีขวดน้ำหอม มีหินมีทรายนะครับ เพื่อจะนำไป วาน ขับไล่เสนียดจันไล่นะครับตามความเชื่อของ แต่พ่อแต่แม่เฮานะฮะ ตอนนี้เป็นการ กำลังจะทำพิธีสู่ขวัญเข่าครับ โดยมีพ่อพราหมณ์มา ทำพิธีสู่ขวัญเข่านะครับ ผูกคอต่อแขนพ่อพราหมณ์ก่อนนะ <laughs> นะครับ อันนี้คือบรรยากาศ จะน้อยกะที่ทำพิธีนะครับสู่ขวัญเข่า ครับก็ได้มีชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับ ได้นำอาหารหวานข้าวข้าวจี่ นะครับ ไปเลี้ยงปู่ตา ที่ดอนปู่ตาแล้วก็ไปเลี้ยงย่านะครับ ไปเลี้ยงย่าที่ดอนย่า นะครับ
ก่อนมาอยู่บนพาราณสี ตาอ่อนซ้อนเมื่อยลาผิวพรรณขาดเครื่องไพฑูรย์คนมีบุญมาสู่มีน้ำอยู่ว่าโพโส คอข้างโจกที่ก้องแขนขาของปันนามะที่เสาเศรษฐี ญาติย่อยคิดค่อยๆอยู่ในใจไผ สิไปนำเอาเขาพา กรรม ยังได้นางว่า ยุ รัจนา
อาหารกำลังสิขึ้นรถครับไปดอนปูตาครับ
หวนบ่ เจ้าอยู่นำ
ไปเรียก
มาอยู่สามเชิญพระนางมาอยู่เราไปใช้หน้าห้องไปทางเอามา เอาโปรดเลี้ยงหลานในกินทาน
เอาอาหารหวานข้าวนะครับ สิ่งของมาถวายปู่ตาทุกๆปีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้อง
ให้เอาป้อนอะไร เออให้เอาป้อน ไปเฮ็ดเฮ็ดกับตา ไปเช่นไปจับเนาะเอากา
โอ้ยมีแต่ต้องสังกะรีเด้อกันไปว่างหัน
ปูนอนอยู่หันเลยกับปูเลยว่า บ่แม่นหยัง
เลือกยาสูบ
คักแต่ว่า
แก้วแก้วเราบ่ได้เด้อแก้วเรานี่หรอบ่
แม่นั่งแม่นั่งคือมาไว้
มาครับเปิดมานะครับ
พัดลมมึง
มามาออกห้อง
ครับ ครับ
หกสี่เป็นงานประเพณีของบุญเดือนสาม บุญเบิกบ้านลูกหลานชาวบ้านสองคอนทุกคนมาเมื่อนี้มาขอบุญขอพรจากปู่ เพื่อว่าให้ปู่นำรักสมรักษาปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มี ให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลความต้องการของลูกของหลานมื้อนี้มาขอปู่ขอเพิ่งผ้าบารมีปู่ ขอปู่ให้อ่าเฮ็ดอธิฤทธิ์ให้ลูกให้หลานเห็นโลด เห็นกับตามื้อนี้ลูกหลานมา ขอบุญขอพรสิ่งที่อ่าลูกหลานอยากได้ที่สุด ก็คืออยากร่ำอยากรวยอ่าอยากถือหวยรางวัลที่หนึ่ง เออนั่นล่ะแนวลูกหลานอยากได้มื้อนี้ อ่าปู่ลงมาเสวยภัตตาหารน้ำลูกน้ำหลานนี่ให้ปู่เขียน เลขใส่ขันน้ำมนต์ให้เด้อให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ อ่าเฮ็ดเป็นโตน้ำมนต์นี่ล่ะเฮ็ดให้ลูกให้หลาน ให้เห็นเป็นตัวเดียวกันเฮ็ดเขียนตัวงามๆลูกหลานนี่กับหาลังเทียกับผู้ลางคนก็แบกแป้นปีกมาเกิด เบิ่งบ่ได้บ่ฮู้จักเอาเขียนตัวงามๆโลดให้ลูกให้หลาน อ่าลูกหลานเป็น พากันมามื้อนี้ก็มาขอบุญขอพรเป็นมื้อบุญเดือนสามบุญเบิกบ้าน ปู่ก็จงลงมาเสวยภัตตาหารน้ำลูกน้ำหลานมีเขาเหล่าไหไก่โตนี่ล่ะ เขาจี้บุญเขาจี้มื้อนี้บุญเขาจี้ มาหลายคน เบิดบ้านเบิดเมืองเฮานั่นล่ะมาฮอดในตลาดพอดำรงสมบัติหล่าเพิ่นก็มาคือกันเพิ่นก็เป็นคนลูกในบ้านบ้านในสวนเฮา เพิ่นก็มาหาปู่มาขอบุญขอพรจากปู่ มื้อนี้กับปู่ก็จงดลบันดาลให้ลูกให้หลานมีตั้งแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อ ขอกราบเรียนเชิญลงมาเสวยภัตตาหารน้ำลูกน้ำหลานซะก่อน
สาธุ
อ่าจุดธูปอธิษฐานเอาเด้อ
เอาจุดธูปเด้อ อธิษฐานเอา
เชิญเด้อ
คนเยอะไปคนไฟมันลุก ไม่หัวเนี่ยก้มใกล้
ยกลงมาบ่บาดนี้ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
โอ้ดีคักเด้อ เนี่ยไป
นะรับเสร็จเสร็จแล้วปูบาดนี้
ฮัลโหลจ้า ว่าประธานเรียบร้อยยังวะ
ศูนย์สามสอง สอง
ตอนนี้มาอยู่ที่ดอนยานะครับยาสมศรี มาเลี้ยงยาครับตอนนี้ มาหอดสถานที่หอดหมองแล้วครับ อืม นี่คือดอนยานะครับ ดอนยายาสมศรีนะครับ
แก้วปูนี่ละไม้ได้ละสองแก้วของกัน
พี่น้องมาร่วมกัน
เอา ไอ้แก้วมาเนี่ยครับ เออมา ว่า
บ่เทิงบ่มาเนาะ
เทิงไปส่งของ
คันบ่เทิงมาเนี่ยฝนตกทันที
อ่าพนมมือขึ้นเด้อ เอาคนละอันครับบ่คู่กันบ่หลาย
เอา เดมือใส่ยังยางหนีอยู่ พูดบ่ลืมทั้งหลังเลยเนาะ
ของคือบ่เอาไว้
เด้อเด้อฟังเด้อ
มื้อนี้ มื้อออกไปสามค่ำเดือนสาม ครบรอบปี ลูกหลานบ้านสองคอนที่ได้มาขอบุญขอพรจากย่า เพื่อว่าให้ปกปักรักษาลูกบ้านหลานเมืองบ้านสองคอนเฮานี่ล่ะให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี มาขอบุญขอพรจากย่า ตามฤดูกาลเป็นมื้อบุญเดือนสามบุญข้าวจี่ ลูกหลานก็บ่ลืมบุญลืมคุณของย่าที่เคยเฮ็ดปฏิบัติกันมา ย่าก็ปกปักรักษาลูกบ้านสองคอนเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ก็ขอให้ลูก หลานบ้านสองคอนเฮามีแต่ความสุขความเจริญในย่าเด้อ ก็ขอให้ ฟ้าก็ขอให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ปีนี้มันแล้งมันแห้งข้าวก็บ่อุดมสมบูรณ์ปานใด ปีนี้ขอให้ย่า อ่าบันดาลให้ฝนตกลงมาบ้านสองคอนของเฮาให้ได้ ผลผลิตดีๆ ให้ได้ข้าวหลายๆอ่าลูกหลานก็สิมาตุ่มมาโฮมมาหายาหลายกว่าเก่าปีนี้ก็ มาบ่หลายปานใดที่บ่อุ่นหนาฝาคั่งปานใด
มาอยู่บ่
มาอยู่แต่ว่าก็บ่หลายอยู่ในบ้านพุ่นละแต่ว่ามาเบิดทุกคนนั่นล่ะมาหาเอามาของมาถวายย่าก็ได้ให้ย่าก็เบิ่งปกปักรักษาลูกหลานเบิดทุกคนละบ้านสองคอนเฮา ก็ขอกราบลงมา เสวยภัตตาหารนำลูกนำหลานเด้อย่าเด้อ มาเสวยภัตตาหารลูกหลานเอามาถวายมื้อนี้หลายอันหลายแนวทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ มาให้พรลูกหลาน สิ่งใดดีสิ่งใดงามนั่นล่ะให้ลูกให้หลานได้สมความความมุ่งมั่นปรารถนาของลูกของหลานเด้อย่า
เพิ่นว่าเพิ่นว่ากันกลับเมื่อนี่คันได้อีหลีนี่อยากได้หยังเสียมาให้พ่อใหญ่ปูเบิดเพิ่นว่า เลี้ยนเหรอ ว่ายไปนี่ผัวเขาตายแล้วเหรอพี่
เอาแบบพอดบ่
เมียเขาเมียเขาคือแฟนเรา
มีแต่บ่มีแก้วบัด
เดี๋ยวอยู่พัทยา
คือวางซั่น
นี่มันกิน
โอ้เอาน้ำกันน้ำกุมารมาเนี่ย
น้ำแดงมาเนี่ย
เอาน้ำกุมารนั่นมา
น้ำแดงน้ำแดง
ปีละสามสี่แสน
นี่ว่าผมผม
ปีนี้ขายเรือ
โอ้ยนี่กับเขาน่ะ
บอกมาฟังเขาบอกก่อนฟังเขาบอกก่อน มันต้องมีคนเนี่ย
ลุง
ต้องเอา
ไม่ได้กับเขาได้นี่พ่อลุง
เดี๋ยวฟัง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  เดี๋ยวต้องเกสรตัวผู้
ครับกับผมคนไทโคกก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนได้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาดนี้ไม่กินน้ำยานะบาดเนาะ โอ้น้ำหอม อ่ะแบบนึง